เอาค่ะ คราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ กรณีของคุณชาดาที่ออกมาบอกว่าไม่รู้นะคะว่าได้นั่งประธานแก้หนี้นอกระบบ หลังจากที่นายกเนี่ยเอ่ยชื่อแทนอนุทินนะคะ เจ้าตัวถึงกับลั่นบอกว่าประเทศไทยเนี่ยทำอะไรก็ยากนะ กว่าจะเข้าไปเปลี่ยนระบบเนี่ยคงต้องใช้เวลา เจ้าตัวบอกว่าเจ้าหน้าที่บกพร่องแล้วก็ทำเจ้าทำให้มีเจ้าหนี้แล้วก็มาเฟียนั้นยังคงอยู่ค่ะ ไปดูเรื่องนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์หลังจากที่เมื่อวานนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีบอกว่าอาจจะให้นายชาดาเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแทนนายอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้นายชาดาบอกว่าเรื่องนี้ตนยังไม่ทราบแต่ตนก็ทำงานกับนายอนุทินอยู่แล้วส่วนกรณีที่ลูกหนี้ประสบปัญหาการกู้ไม่ผ่านจากธนาคารที่รับผิดชอบนั้นเรื่องนี้ตนยังคงดำเนินการอยู่และจะต้องประสานกับทางกระทรวงการคลังเพิ่มเติมเพราะว่าบางเรื่องก็ยังติดข้อกฎหมายซึ่งต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นทำอะไรก็ยากเรื่องเหล่านี้มีมาหลายสิบปีการที่จะเข้าไปเปลี่ยนระบบนั้นคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งถามว่าแม้จะมีการแก้ไขปัญหาเจ้าหนี้มาเฟียแต่ว่ายังพบข่าวของลูกหนี้นะคะที่ถูกทำร้ายบ้างข่มขู่บ้างอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้นายชาดาก็เลยบอกว่านั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่นะคะที่ไม่ที่เจ้าหน้าที่นั้นไม่ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งเรื่องนี้มันเป็นส่วนของหน่วยงานอื่นตนขอไม่กล่าวถึงก็แล้วกันค่ะ